สวัสดีค่ะเด็กนักเรียนอนุบาล2ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในวิชาคณิตศาสตร์นะคะเรื่องการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิกและตัวเลขไทยเรียงลำดับ 1-10 กันนะคะแต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะครูทรายจะให้เด็กๆมาฝึกกล้ามเนื้อมือกับครูทรายโดยใช้คำคล้องจองนะคะคำคล้องจองของเราวันนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของ กรรไกร ไข่ ผ้าไหมเคยได้ยินไหมคะเด็กๆบางคนเคยได้ยินแล้วแต่บางคนยังไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อมือกับคำคล้องจองนี้ไปพร้อมๆกับครูทรายนะคะค่ะเดี๋ยวเด็กๆพูดตามครูทรายนะคะคำแรกค่ะ กรรไกร ชู2นิ้วแล้วพูดว่ากรรไกร ชู2นิ้วพูดว่ากรรไกร ต่อไปค่ะกำมือแล้วพูดว่าไข่ กำมือพูดว่าไข่ ต่อไปค่ะ แบมือค่ะ5นิ้วแบบนี้แล้วพูดว่าผ้าไหม อีกครั้งนะคะผ้าไหม ต่อไป พูดว่าผ้าไหม พูดตามครูทรายนะคะ ผ้าไหม กำมือแล้วพูดว่าไข่ คำมือแล้วพูดว่าไข่ ชู2นิ้วพูดว่ากรรไกร อีกครั้งนะคะ ชู2นิ้วพูดว่ากรรไกร ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวหนังสือสีดำตรงตัวหนังสือสีดำนี้พูดตามครูทรายนะคะ ไข่1ใบ แล้วทำตามครูทรายค่ะไข่1ใบก็คือไข่กำมือก่อน1ใบก็ชู1นิ้วขึ้นมา กำมือพูดว่าไข่1ใบชู1นิ้ว ไข่1ใบ ทำตามครูทรายนะคะไข่1ใบ ต่อไปพูดตามครูทรายค่ะ2บาท50 2บาท50 2บาทชู2นิ้ว50ชูขึ้นมา5นิ้ว พูดตามครูทรายนะคะ2บาท50อีกครั้งนะคะ2บาท50บรรทัดต่อไป พูดตามครูทรายนะคะ50ชูขึ้นมา5นิ้วนะคะ50ต่อไปพูดคำว่า1บาท แล้วชูขึ้นมา1นิ้วค่ะพูดตามนะคะ1บาท ต่อไปพูดคำว่า2ใบ ชู2นิ้วค่ะ แล้วพูดว่า2ใบ ต่อไปนะคะ คำว่าไข่ก็คือกำมือ แล้วพูดว่าไข่ กำมือ พูดตามครูทรายค่ะ ไข่ ต่อไปแบมือค่ะ แล้วพูดว่าผ้าไหม ผ้าไหม โอเค ต่อไปนะคะ พูดคำว่าไข่ กำมือ ไข่ กำมือแบบนี้ พูดว่าไข่ ต่อไปสุดท้ายค่ะ กรรไกร ชู2นิ้วค่ะ พูดว่ากรรไกร เด็กๆจะสังเกตนะคะว่าเวลาพูดแต่ละครั้งนะคะ จะมีสัญลักษณ์แทนหมดเลย ถ้าพูดว่ากรรไกรชู2นิ้ว ถ้าพูดว่าไข่กำมือ ถ้าพูดว่าผ้าไหมก็คือให้แบมือแบบนี้ ผ้านะคะ สัญลักษณ์เป็นผ้า เหมือนที่เด็กๆเล่นกรรไกรค้อนกระดาษอะค่ะ ผ้าไหมแบมือแบบนี้นะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคำคล้องจองทั้งหมดไปทีเดียวพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยถ้ายังจำไม่ได้ไม่เป็นไร ฝึกค่อยๆฝึกกันไปนะคะพูดตามครูทรายได้เลยนะคะ เราจะไปกันแบบช้าๆนะคะ กรรไกร ทำท่าทางด้วยนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ไข่ 1ใบ 2บาท50 50 1บาท 2ใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร อีกครั้งนะคะเด็กๆ อันนี้เราจะทำทั้ง2มือเลยจะได้ฝึกข้ามเนื้อมือของเราไปด้วยนะคะ อ้าว พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ไข่1ใบ2บาท50 50 1บาท2ใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทำได้แล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ คำคล้องจองสนุกนะคะ เดี๋ยวค่อยฝึกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราจะเก่งเอง เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกับครูทรายกันไหมคะ อยากเล่นเกมไหมคะเด็กๆ อยากเล่นเกมใช่ไหมถ้าอยากเล่นเกม แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เราไปเล่นเกมแล้วเด็กๆจะต้องตั้งใจฟังด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งใจตอบคำถามด้วย นั้นเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ค่ะ เกมของครูทรายจะเกี่ยวกับเกมตอบคำถามเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะ ครูทรายจะมีคำถามมาถามเด็กๆ5ข้อนะคะเราไปดูข้อที่1กันเลยค่ะ ถามเด็กๆว่าผักชนิดใดมีรสขม 1. มะระ 2. แครอท 3. มะเขือยาวสีม่วง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ เฉลย มะระค่ะ มะระมีรสขม ข้อที่2 ผลไม้ชนิดใดมีรสหวาน 1. มะยม 2. แตงโม 3. อะโวคาโด จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ตอบอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เฉลย แตงโม แตงโมมีรสหวาน เด็กๆชอบทานแตงโมไหมคะ ชอบใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่3 อาหารชนิดใดมีรสเผ็ด 1. เฟรนช์ฟราย 2. ไก่ทอด 3. ส้มตำ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ตอบอะไรคะ เฉลย ส้มตำนั่นเอง หมายเลข3 ส้มตำ ส้มตำมีรสเผ็ด เด็กๆทานเผ็ดได้ไหมคะ ใครทานเผ็ดได้เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่4 เครื่องปรุงรสชนิดใดมีรสเค็ม 1. น้ำปลา 2. น้ำตาล 3. น้ำผึ้ง จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ตอบอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ น้ำปลานั่นเอง น้ำปลามีรสเค็ม ข้อที่5ค่ะ ผลไม้ชนิดใดมีรสเปรี้ยว 1. มะเฟือง 2. ขนุน 3. มะละกอ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ตอบอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ตอบมะเฟืองนั่นเอง หมายเลข1 มะเฟืองมีรสเปรี้ยวนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกับการเล่นเกมไหมคะ สนุกและได้ความรู้ใช่ไหมคะ แล้วตอบถูกทั้งหมด5ข้อเลยไหมคะเด็กๆ อู้เก่งมากเลยค่ะ ใครตอบถูกทั้งหมด5ข้อ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆคะ เกมที่ครูทรายนำมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ก็จะเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราก็คืออะไรคะ ตาดู หูฟัง จมูกดมกลิ่น ลิ้นชิมรส แล้วก็ผิวสัมผัส แต่วันนี้ครูทรายจะแค่ให้เด็กๆดูแค่เกี่ยวกับการชิมรสชาติใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเราใช้ประสาทสัมผัสของอะไรคะ ลิ้นนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ เรา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาฝึกนับกันอีกครั้งนะคะ เพื่อที่เราจะได้เขียนแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนั่นเองนะคะเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ในวันนี้เราจะทำในหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ 19 นะคะ หน้าที่ 19 เราจะให้เด็กๆนะคะ ดูค่ะว่าจะต้องทำยังไงคะเด็กๆ ดูจากหน้าตาแล้ว ใช่แล้วค่ะครูทรายจะให้เด็กๆเขียนตัวเลขที่หายไปให้สมบูรณ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนด้านบนกันก่อนที่เป็นรูปเห็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เป็นแก้วน้ำเราจะทำทีหลังนะคะไปดูค่ะ ในส่วนของเห็ดก็คือการเขียน ตัวเลขที่หายไปตัวเลขอาราบิก ส่วนด้านล่างที่เป็นแก้วน้ำคือตัวเลขไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนตัวเลขอาราบิกกันก่อนค่ะส่วนด้านบนนะคะ เขียนตัวเลขที่หายไปให้สมบูรณ์ ครูทรายมีเลข1มาให้แล้ว1อาราบิก เดี๋ยวเราก็เขียนตัวที่หายไป ตัวที่2ตัวที่2ตัวที่หายไปคือเลขอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลข2นั่นเอง เราก็จะเขียนเลข2ลงไปในช่องบรรทัดแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือนะคะ เด็กๆเขียนเองนะคะ ตัวที่หายไปนะคะ ฝึกเขียนนะคะ เพราะว่าจะได้เก่งๆนั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วในดอกเห็ดทุกดอกนะคะ แล้วก็เติมตัวที่หายไปให้สมบูรณ์แล้ว เรามาทำส่วนด้านล่างกันต่อค่ะ ด้านล่างจะเป็นแก้วน้ำนะคะ เด็กๆแต่จะเป็นตัวเลขไทย ตัวแรกที่หายไปคือเลขอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลข1นั่นเอง เราก็เขียนเลข1เติมลงไปนะคะ แก้วใบที่1เลข1ค่ะ เลข1อะไรคะเด็กๆ เลข1ไทยต่อไปก็จะเป็นเลข2ไทย แล้วก็เลข3ไทยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็3เสร็จ เลข3ไทยเสร็จแล้วก็ต้องเป็นเลขอะไรคะ เลข4ไทยนั่นเอง แต่เด็กๆต้องเขียนด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆจนถึงเลข10ไทยนั่นเอง ทำให้เสร็จให้ครบนะคะ เด็กๆต้องเขียนด้วยตัวเองนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ครูทรายมีเรื่องจะฝากเด็กๆ1เรื่องนะคะ สำหรับวันนี้ให้เด็กๆนะคะ ทบทวนบทเรียนนะคะ ที่เด็กๆเรียนมา แล้วก็ดูว่าเด็กๆทำไปครบหรือยังนะคะ แล้วก็จะได้เอามาส่งครูทรายในวันที่เราเปิดเรียนกันนะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนสม่ำเสมอ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ